ดังนั้นงานวิจัยครั้งนี้เราสามารถพูดได้ครับว่านี่คือการค้นพบครั้งแรก จากการบริโภคบลูสเปียร่า แล้วลดไขมันในเลือดได้จริง
อัตราการป่วยนี่เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของสาเหตุการเสียชีวิตในประชากรไทยเนี่ยมีสาเหตุมาจากโรค เอ็น ซี ดี
ก็มีประสบการณ์มีคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตจากการที่มีเรื่องของไขมันอุดตันในเลือดเราก็เลยคุยกับนักวิจัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะ มีสมุนไพรใดหรือมีพืชใดที่มีคุณค่าที่เราจะมาสามารถนำวิจัยและพัฒนาต่อได้
วันนี้เป็นการยืนยันนะครับว่าบลูสเปียร่านะครับสไปรูลิน่าไฟโคไซยานินสูงที่พัฒนาขึ้นจากการวิจัย สามารถที่จะลดไขมันเลวในเลือดได้จริง จากการทดสอบในมนุษย์ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ไขมันดีในเลือดเองก็ไม่ได้ลดด้วย และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ทางเรานะครับได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับผลของการบริโภคบลูสเปียร่านะครับต่อการทำงานของไตแล้วก็ระดับไขมันในเลือดนะครับ ซึ่งก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับก็คือการทำงานของของไตนะครับก็คือปลอดภัยดีนะครับ ให้ผลนะครับในการที่จะลดนะครับระดับของคอเลสเตอรอลรวมแล้วก็ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลนะครับที่เป็นไขมันเลวนะครับได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ
อย่างที่บอกว่าด้วยถ้าเราพูดถึงอาหารที่มาจากธรรมชาติเนี่ยนะครับ สาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยถือว่าเป็น the greatest food on earth ที่ทางกรมอนามัยโลกเนี่ยได้เคยประกาศเอาไว้ว่าเขามีคุณค่ามากมาย คือร่างกายคนเราเราจะมีไขมันเลวอยู่แล้วจากการบริโภคจากความเครียดต่างๆหรือเรียกว่าคอเลสเตอรอลนะครับซึ่งตัวบลูสเปียร่าเนี่ยพอนอกจากเขามีโปรตีนที่สูงเพราะว่าร่างกายเราต้องการโปรตีนอยู่แล้วเนี่ยเขาไปลดไขมันเลวโดยที่ไม่ลดไขมันดี
การทำงานวิจัยของอาจารย์ไม่ใช่เพื่อองค์ความรู้แล้วก็เอาไปสอนเด็กอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่ต้องให้เกิดก็คือนวัตกรรมค่ะ แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญมาก เมื่อมีงานวิจัยแล้วเราต้องมุ่งเป้าชัดเจนค่ะว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง เพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ นอกจากเราคิดว่า ราคาหรือมูลค่าที่ได้นั้นเนี่ยนะคะ เสริมสร้างให้ได้ใช้จริง ประชาชนได้ใช้จริงแล้ว เรามองว่าเศรษฐกิจสังคมที่จะต้องรับได้ด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญยิ่งนะคะ และมหาวิทยาลัยพะเยาเองณขณะนี้ค่ะในวันนี้ที่มีการแถลงข่าว ได้ส่งมอบเทคโนโลยีนั้นก็คืออยากจะขออนุญาตเรียนว่าเป็นชิ้นแรกที่เรามองเห็นนะคะว่ามีบริษัทเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรา แล้วนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ เป็นประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ แล้วเรามองไปไกลกว่านั้นว่าชุมชนของเราคงจะต้องได้รับประโยชน์ด้วยจากการที่มีการขยายในเรื่องของงานวิจัยออกไปนะคะ เศรษฐกิจสังคมน่าจะดีขึ้นค่ะ
วันนี้ก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจนะครับที่ทางบริษัท ซี เอ็ม เอส เชียงใหม่โฮลดิ้งนะครับได้เป็นส่วนหนึ่งในการรับมอบนวัตกรรมนะครับในฐานะผู้ผลิตที่เรามี ความพร้อมนะครับในมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับมาตรฐาน จี เอช พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ไอ ซี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ที่จะส่งมอบเนี่ยคือ Blue Spira เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในการที่จะทำให้สินค้านี้เนี่ย มีผลลัพธ์ที่จะนำส่งให้กลุ่มคนที่เป็นโรค เอ็น ซี ดี นะครับ ตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ เราในฐานะผู้ผลิตหวังว่านะครับ เราจะส่งมอบผลลัพธ์นะครับที่ทำให้สุขภาพคนไทยดีขึ้นนะครับ จากการที่เราเฝ้าบ่มเพาะนะครับงานวิจัยตัวนี้มามากกว่า สาม ปีนะครับ ในงานวิจัย สาม ฉบับนะครับ ร่วมกับม.พะเยานะครับ ร่วมกับคณะคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ คณะแพทย์ เทคนิคการแพทย์นะครับ มั่นใจนะครับว่าสินค้าตัวนี้จะตอบความต้องการของคนไทยและภูมิภาคอาเซียนนะครับ และถ้ากำลังผลิตเรามากพอนะครับ เราหวังจะส่งออกไปให้ได้ไกลที่สุด เพื่อให้คนในโลกนี้ได้รับตัว เลือกที่ดีในการดูแลสุขภาพครั้งนี้นะครับ ก็ฝาก Blue Spira กับบริษัท Pow Miracle และ จี เอ็ม เอส ชเมโฮลดิ้งในทางผลิตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ